สวัสดีค่ะ เรากลับมาเข้าสู่บทเรียนนะคะ Microsoft Excel กันต่อนะคะ ในครั้งที่แล้วนะคะ เราได้ทำการแยกข้อความนะคะ จากหนึ่งข้อความเนี่ยแยกออกมาเป็นหลาย ๆ ข้อความก็คือแยกออกมาเป็นหลายคอลัมน์นะคะ ครั้งนี้เราจะลองทำการย้อนกลับนะคะ ก็คือคราวนี้เราจะลองมารวมข้อความจากหลาย ๆ คอลัมน์เนี่ยให้มาเป็นข้อความเดียวกันนะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ เรามีคำนำหน้าชื่อนะคะ เรามีชื่อเรามีนามสกุลนะคะ เราจะรวมทั้ง สาม คอลัมน์นี้นะคะ ให้มาเป็นแค่ข้อความเดียวนะคะ ในการทำตรงนี้นะคะ สามารถทำได้ สอง อย่าง ก็คือใช้ตัว and นะคะ ในการเชื่อมข้อความนะคะ หรือใช้ฟังก์ชันในการเชื่อมข้อความนะคะ เรามาดูแบบง่ายกันก่อนก็คือใช้ตัว and นะคะ เราก็จะเริ่มต้นนะคะ ด้วยการกดเครื่องหมายเท่ากับนะคะ จากนั้นเราก็ดูว่าเราจะเชื่อมข้อความใดบ้างนะคะ เราจะเชื่อมตรงตำแหน่ง บี สาม ก็คลิกที่ บี สาม จากนั้นนะคะก็พิมพ์เครื่องหมาย and นะคะ ตามด้วยชื่อก็คลิก ซี สาม นะคะ ทีนี้ถ้าเราคลิก and แล้วตามด้วยนามสกุลเลยเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าข้อความทั้งหมดเนี่ยมันจะติดยาวกันเป็นพืดนะคะ ทีนี้เราต้องการจะให้มันเว้นวรรคระหว่างชื่อกับนามสกุล เราทำยังไงคะ เราก็จะใช้วิธีการใส่ช่องว่างนะคะ วิธีการใส่ช่องว่างก็คือเครื่องหมายคำพูดเปิดนะคะ double quote นะคะ space bar หนึ่งครั้ง แล้วก็ double quote อีกหนึ่งครั้ง ตามด้วยเครื่องหมาย and จากนั้นก็คลิกที่ช่อง ดี สาม นะคะ กด enter นะคะ เราก็จะได้ทั้ง สาม คอลัมน์มารวมกันอยู่ในคอลัมน์เดียวนะคะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ copy เจ้าสูตรนี้ไปใช้กับที่เหลือนะคะ วิธีการ copy นะคะ เราอาจจะใช้วิธีการกด copy หรือ Ctrl C นะคะ หรือเราสามารถทำได้อีกแบบหนึ่งก็คือเราเลื่อนมาที่ตรง cell อี สาม ตรงมุมล่างขวาตรงนี้นะคะ ถ้าเราเลื่อนมาแล้วกลายเป็นเครื่องหมายบวก เป็นเครื่องหมายแบบนี้ให้เราคลิกค้างไว้นะคะ แล้วก็ลากลงมาค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้สูตรนะคะ ในการเชื่อมข้อความทั้ง สาม ข้อความมารวมกันเป็นหนึ่งนะคะ ทีนี้นอกจากการจะเชื่อมโดยใช้ตัว and นี้แล้วนะคะ เรายังสามารถใช้ฟังก์ชัน concatenate ได้นะคะ วิธีการใช้ฟังก์ชัน concatenate ก็คือเราจะพิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะคะ พิมพ์ C O N นะคะ พอเราพิมพ์ C O N นะคะ สังเกตว่าเขาก็จะเดาว่าเราจะพิมพ์อะไรต่อ ก็จะขึ้นตัวฟังก์ชันมาให้เรานะคะ C O N C A T E N A T E concatenate นะคะ ให้เราคลิกแท็บหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเราก็ไปเลือก cell ที่เราต้องการจะรวมนะคะ ในที่นี้ก็คือช่อง บี สิบเอ็ด ตามด้วยคอมมา ซี สิบเอ็ด ตามด้วยคอมมา อย่าลืมเราต้องการเว้นวรรค ฉะนั้นก็จะมีช่องว่างด้วยหนึ่งอันใช่ไหมคะ ก็เป็น double quote space bar double quote comma แล้วก็ช่อง ดี สิบเอ็ด จากนั้นกดเครื่องหมาย enter นะคะ เราก็สามารถรวมกันได้โดยใช้ฟังก์ชันง่ายๆนะคะ จากนั้นเราก็สามารถ copy สูตรนี้ลงมาที่เหลือได้นะคะ เมื่อกี้เราใช้วิธีการ copy โดยการมาที่มุมล่างขวาแล้วก็คลิกลากใช่ไหมคะ วิธีการที่เร็วไปกว่านั้นอีกค่ะ พอเรามาที่มุมล่างขวาให้เป็นเครื่องหมายบวกแบบนี้แล้วนะคะ ให้เราดับเบิลคลิกเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นการ copy แบบเร็วๆนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของการรวมข้อความนะคะ จะเห็นว่ามันไม่ยากเลยนะคะ สามารถทำได้อย่างง่ายดายนะคะสำหรับเรื่องของการรวมข้อความการแยกข้อความก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ